สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอเบียดัมซิ่งครับ อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ พามาดู รถที่อู่ป๋าเหลาหน่อยครับ ว่าแต่ละคันนี้ซ่อมบำรุงกันถึงไหนแล้วนะครับนี่ ครับ เริ่มแรกเลยมาดูลูกพ่วงของเราครับนี่ จากคลิปที่แล้วครับป๋าเหลา ลอง ไอเนี่ย สับยาง เอ่อเอายางเขาเรียกว่าอะไรนะยางเบอร์เล็กมาใส่ครับนี่ ยางเบอร์เล็กเอ่อสองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้าครับตัวนี้นี่ผมว่า เข้าทรงดีนะครับข้างหลังเป็นยางเบอร์ยางพันครับ มันใหญ่ครับพี่น้อง นี่เข้าทรงดีครับนี่ก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทั้งหมดแปดเส้นเลยครับ เปลี่ยนทั้งหมดแปดเส้นเลย ใส่ยางใหม่แปดเส้นเลยนะครับอันนี้เราเอามาลองใส่ดูเฉยๆครับใส่ดูเฉยๆครับเพื่อที่จะ โหลดให้รถ เอ่อเตี้ยลงนะครับโหลดให้เตี้ยลงนะครับ จะได้เข้าทรงกับตัวแม่หน่อยครับ ฝั่งซ้ายก็ประมาณนี้ครับเห็นไหม จะดูเท่ๆโลๆหน่อยครับ นี่ครับมาดูยางครับสั่งมาแล้ว แปดเส้นครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเส้นครับ นี่ สุดจัดครับ อย่างจ้าบเลย แก้มเตี้ยครับ ก็ ถือว่าโอเคนะ ยางก็เป็นยางเอ่อ ใหม่เลยครับยางใหม่เลย หนวดยังไม่หลุดนะครับ ยางใหม่ครับ แปดเส้นครับเบาๆครับรอบนี้ กระทะก็เดี๋ยวเราจะแกะเอาจากพวกนี้ครับ สิบเอ็ด อาร์ พวกนี้ แกะเอาก็มีฝั่งนู้นอีกนะครับ แกะเรื่อยๆครับ นี่ ก็เอาใส่ให้ครบแปดเส้นก็น่าจะน่าจะต่ำลงเยอะครับ เนี่ยเพราะว่ามองอย่างนี้เห็นไหมฝั่งข้างหลังนี่สูงโด่งเลย ข้างหน้านี่ต่ำนิดเดียวครับนะครับ ส่วนรถเกรดนะครับก็เรียบร้อยครับเมื่อวาน ใส่แต่ลมเสร็จแล้วนะครับแต่ว่า มีเอ่อ copper รั่วอยู่ครับนิดนึงซึม เอ่อสายมันรั่วไอ้ copper มันซึมครับมันรั่วนิดนึงนี่ ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน copper ใหม่ครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปตลาดเลย นะครับนี่แต่ลมก็ ใส่ไว้ตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย นะครับ อืม ใส่ไปก็ เตรียมตัวครับออกงานครับก็เหลือนะครับตอนนี้ เหลือออดถอยครับออดถอยก็ซื้อมาแล้ว ซื้อของเก่ามาครับเดี๋ยวจะใส่ตรงนี้แหละ ออดถอยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้เรียบร้อยครับเวลา ทำงานจะได้ ไม่อันตรายนะครับ เวลาถอยเวลาเดินหน้าจะได้มีเวลาถอยจะได้มีเสียงครับนี่ นะครับไม่งั้นเดี๋ยว เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับอันตรายมากครับ อย่างเคสเมื่อวานนะครับก็ที่นางรองครับเห็นไหม ยกดำครับยกดำก็ รถก็ไม่ได้ไม่น่าจะเสียครับแต่ว่าน่าจะเอ่ออาจจะดำลงช้าดำขึ้นช้าอะไรหรือเปล่า นะครับเห็นไปขันนะครับ ไปขันกันนะครับก็เกิดทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า มันพลาดอ่ะ เอฟ ซี มือมันไปมือมือที่เราขันอ่ะมันไปโดนใน เอ่อวาล์วครับโดนวาล์วปั๊มดำครับก็ ดำก็ร่วงลงมาเลยคนก็หลบไม่ทันครับ ทับคอนะครับทับทับเอ่อทับหัว ใส่กับเด็กเสียบคอ เงือบประโคนเลยครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและทีมงาน ของผู้เสียชีวิตด้วยครับนะครับนะก็อู้ น่ากลัวครับผมดูเมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลยครับนะ เอฟ ซี นะ นี่ ก็เนี่ยครับ ดูรถเกรดกันต่อก็ ไม่เหลืออะไรมากครับคันนี้เหลือ ที่เหลือเลยหลักๆก็คือใส่ออดถอยแล้วก็ มีติดเทอร์โบนะครับแต่ว่าเทอร์โบนี้ ผมยังไม่มีเวลาที่จะใส่เลยเพราะมันต้องใส่เป็นวันนะครับถึงจะเสร็จ นะครับต้องใส่เป็นวันแล้วก็ต้องเดินสายเดินแป๊บเดินอะไรด้วยนะครับแต่ว่า ก็เลยว่าเดี๋ยวรอดูก่อนถ้างานไม่เร่งก็จะใส่เลยครับ แต่ถ้างานเร่งก็เอาแบบนี้ไปก่อนครับส่วนพวก ระบบหัวฉีด ระบบหัวฉีดระบบวาล์วเราเช็คหมดแล้วนะครับ ส่วนที่เสียงดังแต๊ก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 นะครับก็ น่าจะเป็นที่ พวกสลักก้านนะครับอาจจะมีหลวมนิดๆหน่อยๆครับก็ทำให้เสียงออกมาได้ครับก็ ตัวจริงก็เสียงไม่ดังแรงมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ใน เขาเรียกว่าอะไร ในกล้องครับในกล้องกล้องมันดูดเสียงนะครับเสียงไหนที่มัน เอ่อกระแทกแรงๆครับกล้องมันจะดูดเสียงเข้ากล้องครับมันก็เลยเหมือนเสียงมันดังแรงครับ นี่แต่ว่าที่จริงแล้วก็โอเคครับถือว่า ถือว่าใช้ได้เลยแหละ เอฟ ซี นะครับนะ รถเกรดป๋าเหลานี่เจ๋วเลยครับนี่ ก็ทำหัวฉีดมานี่ยังไม่ได้ลองงานนะครับเดี๋ยวรอรองานก่อนตอนนี้ช่วงนี้ก็เลือกตั้งนะครับเนาะ พรรคไหนก็เลือกเลือกเอาดูเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ใครชอบพรรคไหนก็จัดไปครับโอ้กระป๋อมกระป๋อม พี่น้องคุณนะไม่หยอดกระป๋อมมา ไม่ธรรมดาครับ นี่อู่ป๋าเหลาครับจัดเต็มครับรอบนี้ก็ ทำหลายอย่างครับ ก็เช็คกัน ละวุ่นละเวียเลยพี่น้องเอ้ย นะครับนี่ แมคโครก็ เช็คเสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับเช็คเสร็จแล้วเหลือเป่ากองอัดจระบีนะครับ รถผมต้องมีลูกยางนะครับ ต้องแน่นครับ ไม่แน่นเราไม่ขับครับ เดี๋ยวมาดูรถบดบ้างครับรถบดเหลืออะไรบ้าง รถบด ตัวนี้ก็ รถบดน่าจะเสร็จแล้วนะครับ รถบดนะเช็คเสร็จมาแล้วครับพวกสายพวกอะไรก็เช็คเสร็จมาแล้วนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกของเหลวเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเช็คใหม่หมดเลย นะครับก็ นับหนึ่งใหม่ไปเลย นะครับ เปลี่ยนกองแก้วใหม่ด้วย ข้างบน เหลือไอ้ที่เติมลมครับ เอฟ ซี คนไหนรู้ครับบอกบอกหน่อยนะครับนี่ สอนไอ้จุกเติมลมมันเป็นแบบนี้ครับ เขาเติมยังไง นะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีครับนี่มันเป็นมาแบบนี้เนี่ย ผมจะต้องเติมยังไงเนี่ย บางคนก็บอกว่าเติมน้ำบางคนก็บอกว่าเติมลมครับ นะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครนะครับ ขอคนที่ รู้นะครับช่วย แนะนำหน่อยครับนี่เติมไม่เป็นเลยครับ ต้องขันออกแล้วหัวจุกมาใส่หรือเปล่า นี่ นะครับ เหลือจุดเดียวครับรถบด ตอนนั้นก็เช็คหมดแล้วครับ พร้อมใช้ครับ ใช้งานได้เลยคันนี้ วิ่งสบายๆครับ รอแต่งานครับตอนนี้ ใครมีงานมีการก็เรียกใช้บริการได้ครับ เรียกใช้บริการได้ เอส ดี หนึ่งร้อย ดี บี นะครับ ตัวแท้เลยเอกสารเล่มทะเบียนนะครับคันนี้โจ๊ะๆเลยครับ พร้อมใช้ นะครับ เช็คใหม่ ก็ สิบสองล้อก็เปลี่ยนยางไปสองเส้นครับ ยังไม่ได้ล้างเลยเอายางอะไรมาใส่สองเส้นเพราะว่าคู่นี้มันหมดแล้วครับ หมดก็เปลี่ยนใหม่ครับเช็คไปเรื่อยๆครับ รถทุกคันต้อง มีการซ่อมบำรุงรักษา ต้องเช็คครับ ไม่งั้น เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย นะครับ เรียบร้อยเลย นี่ประมาณนี้ครับอู่บ้านเรา ก็วันนี้ก็เป็นวันเลือกตั้งเนาะก็ลูกน้องลูกน้องก็หยุดบ้างครับ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร วันเขาเรียกว่าวันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะครับ เรามารอลุ้นกันนะครับเอาคลิปนี้ก็ เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียดัมซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ